สวัสดียามเช้าจ้า โอ้ยเมื่อคืนนี่พายุถล่มบึงกาฬค่ะ เบื้องต้น คะน้าเม็กซิโกหรือว่าผักชายานะคะ หรือว่าต้นผงชูรสล่มทั้งต้นเลยจ้ะ ล่มไปใส่ต้นหมากผู้หมากเมียโกศล โรงบอนสีเดี๋ยวไปเบิ่งโรงบอนสีกัน เดี๋ยวเปิดเบิ่งโรงบอนสีกัน โอ้ยอันนี้กลับมาทางนี้เลย โอ้รอดอยู่เอ้า ต้นนี้ใบมันหายไปไหน โอ้สภาพยังดีอยู่จ้ะเหลือแค่นี้นะคะเพราะว่าเอาออกไปไว้ข้างนอกหมดแล้วเพราะว่าช่วงกลางวันมุมนี้ร้อนมากนะคะโรงอบมันร้อนคัก ก็เลยเอาบอนสีออกไปเพื่อ บ่ให้ใบมันเฉาเนาะ คันเป็นช่วงหน้าหนาวมุมนี้จะบ่ค่อยร้อนนะคะเพราะมันจะมีเงาบ้านบังอยู่แต่ว่าปตา ฤดูกาลเปลี่ยน องศาของแดดมันเปลี่ยนเนาะกลายเป็นร้อนจัดเลยจ้ะมุมนี้ ก็เลยต้องเอาบอนสีออก หรือบ่ฉะนั้นเราก็ต้องหาเอียงมาคุ้มข้างบนมันนะคะสแลน แต่ว่ามันมีแต่ผืนน้อยก็เลยเอาออกซะนะคะ นี่รอดพ้นอยู่ อ๋อแต่ว่าตรงนี้หงายไปเลยค่ะตรงโรงอบบอนตรงนี้ที่เฮาเฮ็ด ถ้าจำได้มันจะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะแล้วก็ไว้บอนนะมันหงายมาพีเลยไหม อ้าไปทับต้นบอนสีค่อยด้วยอ้ายหงสุวรรณโอ้ไม่ใช่หงสุวรรณหงเหิน อ๋อตายตายตายเบิ้งแน่สภาพหงเหินคอยจาก <laughs> อ๋อจากหลักพันเหลือเท่าไหร่นี่ <laughs> อ่า อ่า ไม่ก็ยังยาก โอ้ โอ้ตายแล้วค่อย ต้องตัดใบทิ้งหมดเลยเบิ่งสภาพ เทพนิมิต ล่มต้นหนึ่ง นอกนั้นก็จะเป็นบอนสีใบหักนะคะ โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวจะได้ยกนี่ออกบ้างนะ มุมนี้มีทั้งผีเสื้อสมุทรมีทั้งแดงงัวมีทั้งเจ้ากรุงเดนมาร์กเจ้ากรุงไกเซอร์ นางไหม อันนี้ยังนี่ โอ้สภาพ หลังพายุผ่าน เมื่อคืนนี่ตอนลมมาน่ะ มันมีมุมที่บังลมได้อยู่ ก็คือหน้าบ้านหม่องที่เป็นลานจอดรถเก่า แล้วเราเอาบอนสีไปวางแทนรถเนาะ แต่มันหั้งบ่มีเวลาที่จะไปขนจากอีกด้านหนึ่งมานะคะ เพราะว่าลมแฮง ฟ้าก็มา ย้านนะคะ ก็เลยปล่อยเลยตามเลย ก็เลยมีบอนสีรอดอยู่อันโซนเดียวนะคะ ก็คือหน้าบ้านหม่องโรงรถข้างบ้าน แล้วก็มุมอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่เป็นรูปตัว L นะ บ่รอดนะคะ ลมโดนเต็มๆ โอ้ย หกมากเลย โอ้ เช้านี้ก็พามาย่างสำรวจความเสียหายจากลมพายุเมื่อคืนนะคะ แคคตัสกะสิ แคคตัส โอ้ แคคตัสออกดอกหลายอยู่ตรงนี้ เราจะไปเอามันไปกู้ชีพไว้ขายอยู่ร้านใหม่นะคะ มุมนี้ มุมนี้มั้งคะ โอ้ หมากแปมร่วงหมดเลย <laughs> หมากแปมนะ ร่วงลงมาเต็มกองกระถางอยู่ ลมแฮงหลายมันสุก สุกง่อมเต็มที่นะคะ ส่วนไกลๆ พู้นเรือนเพาะชำพังหมดเลยจ้ะ ตอนนี้ก็พลิกไปอีกด้านหนึ่งเลยนะคะ มันเยอะมากเลยตัวนี้ ชื่อหยังก็ฮะ จำชื่อบ่ได้แล้ว เดี๋ยวจะขยายใส่กระถางนะ โดนกิ่งไม้หักใส่แล้วก็ด้วยความที่มันกิ่งเยอะ มันหนักกิ่งนะคะ โดนลม ลมก็เลยพัดมันไปเอียงไปอยู่ทางพุ้นหมดเลย ต้นเทพนิมิตล้มต้นหนึ่ง เดี๋ยวจะเอาประคองมันขึ้นก่อน โอ้ เบิ่งสภาพสงสารบอนสีข้อยแท้ ใบกำลังงาม กำลังจะขายได้ แต่บอนสีมันอันกะไคอยู่ตรงที่มันฟื้นง่ายนะคะ ถึงใบมันหัก เฮาตัดทิ้งอาทิตย์เดียวมันก็สามารถฟื้นคืนได้ หรือใช้เวลาแค่ 2 สัปดาห์ 2 อาทิตย์นะคะ มันก็สามารถงามเต็มฟอร์มขายได้นะคะ บ่คือต้นไม้อื่นที่คันได้กิ่งหักแล้วซั่วจะฟื้นคืนนะคะ ซั่วสิงอกว่าซะไป โอ้ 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 ผีเสื้อสมุทรข้อย โอเค แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวจะไปยกตู้อบนี่ออกก่อน มันทับผีเสื้อสมุทรพี่บัว โอเคจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ มื้อนี้ก็พามาชมความเสียหายของโรงบอนสีหลังพายุผ่านแค่นี้นะจ้า ไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องให้แน่เด้อ